สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องโลกง่ายๆ กับมุกดา
แล้วผมวุฒิครับ วันนี้เรามีประเด็นที่ชวนให้ทั้งคิด ทั้งจินตนาการ และทั้งตั้งคำถามกลับไปยังตัวเราเองเลยทีเดียวครับ
ถูกต้องค่ะ วันนี้เราจะพาไปมองขึ้นฟ้า แล้วถามคำถามที่หลายคนคงเคยคิดอยู่บ่อยๆว่า เราอยู่คนเดียวในจักรวาลนี้จริงหรอ
ฟังดูเป็นคำถามที่ใหญ่โตมากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเท่าไหร่ เพราะจริง ๆ แล้ววงการวิทยาศาสตร์เองก็พยายามหาคำตอบเรื่องนี้มาตลอด
แล้วถ้าจะให้ตอบตามหลักความน่าจะเป็นนะ นักวิทยาศาสตร์หลายท่านก็ให้ความเห็นตรงกันว่า มีสิ่งมีชีวิตอื่นนอกโลกแน่นอน
ใช่ครับ เพราะถ้าแค่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราก็มีดาวฤกษ์มากถึง สามแสนล้านดวง และเอกภพที่เราอยู่นั้นยังมีดาราจักรอีกกว่า สองแสนล้านแห่ง จะเป็นไปได้ยังไงว่าโลกเป็นดาวดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิต
และตอนนี้เราก็ยังตรวจพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหรือ exoplanet ที่อาจมีสภาพแวดล้อมใกล้เคียงโลกมากขึ้นเรื่อยๆด้วย
ดรแม็กกี้ อาเดรินโพคอก นักวิทยาศาสตร์อวกาศของสหราชอาณาจักร ยังบอกว่าการมีอยู่ของเอเลี่ยนน่ะเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นล้วนๆ
แต่พอพูดถึงคำว่าเอเลี่ยน หลายคนอาจจินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตรูปร่างแปลกๆ มีหัวโตตาโตใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆ แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาย้ำเลยว่า เราอาจพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวได้ แต่ก็อาจเป็นแค่แบคทีเรีย หรือตัวเล็กๆ แบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
จริงครับ เพราะย้อนดูบนโลกของเราเอง สิ่งมีชีวิตแบบซับซ้อนเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นาน ส่วนใหญ่มักเป็นสิ่งมีชีวิตเรียบง่ายอย่างแบคทีเรีย ที่อยู่มาหลายพันล้านปีเลยนะ
แล้วเราจะเจอสิ่งมีชีวิตฉลาดฉลาดแบบมนุษย์ได้ไหมล่ะ คำตอบก็คือ ยากมาก และอาจต้องใช้เวลานับล้านปีเพื่อให้พัฒนาขึ้นมาได้
แต่ถ้าเอเลี่ยนมีอยู่จริง แล้วทำไมยังไม่มาเยือนโลก หรือส่งสัญญาณอะไรให้เรารู้ตัวบ้างล่ะครับ
อันนี้เป็นคำถามที่นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่มีคำตอบชัดเจนค่ะ อย่างหนึ่งคือ เรามีตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตแค่แบบเดียว คือสิ่งมีชีวิตบนโลกทำให้เรานึกภาพสิ่งมีชีวิตที่ต่างไปไม่ได้เลย
อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือ บางทีเอเลี่ยนอาจอาศัยอยู่ใต้พื้นผิวดาวลึกๆ หรือในสภาพแวดล้อมที่เราไม่เคยเข้าใจ และนั่นทำให้เราคิดว่าไม่มีอะไรอยู่ที่นั่น ทั้งที่จริง ๆ อาจมีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่ก็ได้
อีกจุดหนึ่งคือเรื่องของการสื่อสารค่ะ แม้เราจะพยายามดักฟังสัญญาณจากอวกาศมาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้ว แต่เอเลี่ยนอาจสื่อสารกันด้วยวิธีอื่นที่เราไม่รู้จักเลยก็เป็นได้
หรือถ้าเอเลี่ยนส่งสัญญาณด้วยคลื่นวิทยุเหมือนกัน มันก็อาจใช้เวลาหลายหมื่นปี ในการเดินทางข้ามห้วงจักรวาลกว้างใหญ่กว่าจะถึงเรา
อย่างโครงการ Breakthrough Listen ที่พยายามฟังสัญญาณจากดาวใกล้ๆหนึ่งล้านดวง และจากใจกลางกาแล็กซีที่อยู่ห่างจากโลกถึง สองหมื่นห้าพัน ปีแสง สัญญาณใดจากที่นั่นถ้ามีจริง ก็ต้องใช้เวลาเดินทางมันนานมาก
แล้วถ้าพูดถึงการมาเยือนโลกแบบตัวเป็นๆก็ยิ่งยากเข้าไปอีก เพราะแม้แต่เราเองยังไม่มีเทคโนโลยีที่จะเดินทางไปยังระบบดาวอื่นได้เร็วพอ
และไอเดียเรื่องวาร์ปหรือย่นระยะทางในอวกาศ ก็ยังคงเป็นแค่จินตนาการอยู่ในตอนนี้ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่ชวนให้เราคิดต่อก็คือ บางทีอารยธรรมของเอเลี่ยนอาจถือกำเนิดและดับสูญไปในช่วงเวลาที่ไม่ตรงกับเราเลย
ใช่ค่ะ เพราะแม้ว่าสิ่งมีชีวิตจะอยู่บนโลกมานานกว่า สามพันห้าร้อย ล้านปี แต่มนุษย์ที่มีสติปัญญาขั้นสูงเพิ่งมีแค่เรา สามแสน ปี แล้วอารยธรรมของเราก็อาจอยู่ได้อีกไม่นานก็ได้นะคะ
ซึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเอเลี่ยนอาจเคยมาเยือนโลกตั้งแต่สมัยที่มนุษย์ยังไม่ถือกำเนิดเลย หรืออาจจะมาอีกครั้งตอนที่มนุษย์สูญพันธุ์ไปแล้วก็เป็นได้
ฟังแล้วนึกถึงภาพไดโนเสาร์ในยุคจูราสสิก อาจเคยเป็นเจ้าบ้านต้อนรับแขกจากต่างดาวไปแล้วก็ได้นะคะ
และทั้งหมดนี้ก็คือความเป็นไปได้ที่ยังไร้คำตอบชัดเจนครับ ถ้าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลกมีอยู่จริง คุณคิดว่าเขาจะอยากเจอมนุษย์ไหม หรือที่เขายังไม่ติดต่อเรา เป็นเพราะเขารู้จักมนุษย์ดีเกินไป
ถ้าคุณผู้ฟังมีความเห็นหรือมุมมองที่น่าสนใจ อย่าลืมแชร์กันมาได้ที่ช่องคอมเมนต์หรือโซเชียลมีเดียของรายการนะคะ
และก็อย่าลืมกดติดตามรายการเล่าเรื่องโลกง่ายๆ เพื่อไม่พลาดเรื่องราววิทยาศาสตร์สนุกๆแบบนี้ในตอนหน้า
ขอบคุณที่รับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ